สวัสดีทุกท่าน พบกับคุณโบบันนะครับวันนี้ วันนี้เราจะตามไปหาต้นตำรับของอะไรนะคะ
ไก่ย่างวิเชียรบุรีค่ะ
และวันนี้เราก็อยู่ที่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
ไม่ใช่ขับรถ
เพื่อที่จะตามหาต้นตำรับของไก่ย่างวิเชียรบุรี จะเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปดูกันได้เลยนะจ๊ะ หลายคนสงสัยนะคะว่า ไก่ย่างวิเชียรบุรี อยู่ตรงไหน ก็คืออยู่ที่อำเภอวิเชียรบุรีใช่ไหมครับคุณโบคะ
ใช่
ก็คือตอนนี้เราก็ตามมาดูที่ต้นตำรับแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะพาไปชิมว่าต้นตำรับของไก่ย่างวิเชียรบุรีจะรสชาติเป็นยังไง ชื่อร้านว่าอะไรนะ
ไก่ย่างตาแป๊ะ
ตับปะ ไก่ย่างตะแปะ
ถูกค่ะ
หนึ่งจ้ะต้องมีหนึ่งด้วยไหม
มีหนึ่งและสองอ่ะ
มีหนึ่งและสองต้องมาให้ถูกนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวเราจะตามไปชิมกันนะจ๊ะว่ารสชาติจะเป็นยังไงจะเหมือนที่ เอ่อนนทบุรีกรุงเทพอุดรธานี
ทุกที่มีไก่ย่างวิเชียรบุรี
หรือเปล่าเดี๋ยวเราตามไปชิมนะจ๊ะวันนี้
ตาชแน่นอนค่ะ
สำหรับการเดินทางไปร้านไก่ย่างตาแป๊ะต้นตำรับไก่ย่างวิเชียรบุรี ถ้ามาจากกรุงเทพมหานครมุ่งหน้าเพชรบูรณ์ ก็ให้ใช้ถนนสาย ยี่สิบเอ็ด คชเสนี มุ่งหน้าเพชรบูรณ์เขาค้อ เมื่อถึงแยกถนน สองศูนย์หนึ่งสอง ให้เลี้ยวขวาเพื่อที่จะเข้าเมืองวิเชียรบุรี เมื่อเลี้ยวขวาแล้วให้เตรียมชิดซ้ายได้เลย เพราะร้านอยู่ห่างจากแยกประมาณ หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้นจ้า ตอนนี้เราอยู่ในร้านนะจ๊ะ ก็คือ สูตรดั้งเดิมก็คือดั้งดั้งเก่าที่ยังไม่ได้เสริมซิลิโคน
ดั้งเดิมคือจมูกเดิม
จมูกเดิม เดี๋ยวเรามาชิมกันนะจ๊ะว่า รสชาติจะเป็นยังไง
เป็นไงบ้าง
อืม อืมใช้ได้อยู่ น้ำจิ้มมะขาม รสชาติมันจะ แบบ กรอบนอกนุ่มใน อืม ใช้ได้ โอเค
อืมกรอบ
อืม เยี่ยม
มันแห้งอ่ะ
ถือว่า ถือว่าเรามาถึงแล้วนะจ๊ะ
Okay. Yeah.
ยังไงคะ ร้านไก่ย่างวิเชียรบุรี สาขาแรกเอ้ยสาขาดั้งเดิมตาแปะหนึ่ง
ไก่ ไก่เขาก็ดีนะคุณแม
ไก่ไก่ดี
่ ไก่ดีกรอบนอกนุ่มในหอมหอมถ่านมาก
อร่อยแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มมะขามเปียกเอ้ยมะมะขามอะไรวะ
ใช่
นั่นแหละมะขามนั่นแหละก็คือ ก็คือก็ สมชื่อเรื่องชื่อ แต่ว่าหนึ่งค่ะ
แม่น
ส้มตำ ยังต้องพัฒนานะคะ
มันปลาร้าไม่ถึง
เนาะ
อืม แล้วก็แบบ
แล้วก็ ก็ตอนแรกก็นึกว่าจะมีแค่โต๊ะเราเข้ามาใช้บริการนะจ๊ะเงียบๆแต่ว่า
จริง
เขาก็มีมาเรื่อยๆ ยังไม่ถึงเวลาของเขา
คือพอเที่ยงปั๊บคนเต็มร้านเลยงงมาก
คนเต็มร้านงงแม่งง
แบบ นั่งกินกินอยู่เอ้าเฮ้ย
งงหนึ่ง
คนมาจากไหนวะอะไร
เออก็อร่อยดี
แต่จริงๆเรา
เฉพาะไก่ย่างนะคะ
เอ้ยไม่แน่แต่เราว่าจริงๆแล้วว่าเขามีสองสาขาใช่ไหมเขามีตะแป๊ะหนึ่งกับตะแป๊ะสองเพราะฉะนั้นเราคิดว่าเออคือสาขาสองอ่ะ
ใช่
อาหารน่ะมันหลากหลายกว่าแบบมีลาบเป็ดมีนู่นมีนี่อะไรอย่างเงี้ยเราเลยคิดว่าแบบเอ้ยสาขาหนูหลากหลายเอาไว้แบบถ้ามีโอกาสก็คือแบบให้ไปลองสาขาสองใช่แล้ว
อืม เดี๋ยวไปเออ แต่ว่าเราอยากกิน เราอยากชิมอันนี้ไง
ใช่เราอยากกิน original ใช่
ต้นตำรับ ใช่
คือเราเลยคิดว่าเอ้ยขากลับแวะสาขาสอง
เออ เดี๋ยวเราไปดูอีกหลังจากที่เรา แวะชิมไก่ย่างวิเชียรสาขาหนึ่ง
ไก่
เป็นสาขาที่
ไก่ไทยย่าง
เก่าแก่ที่สุด
ไก่พันย่าง
แล้วก็ มาแวะ ลองชิม
ไก่ไทยกับไก่พันธุ์คืออะไร
สาขาสอง ไก่ย่างตะแปะสองนะจ๊ะ ซึ่งร้านนี้เป็นร้านที่ใหญ่กว่า ร้าน ร้านที่สาขาหนึ่ง มาไก่ย่างมาแล้วนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวเรามาชิมกัน ขอชิม อู้ มีความกรุบกรอบของหนังอยู่นะ นี่นะจ๊ะ ไก่ย่างวิเชียรบุรีสาขาเอ่อ ตะแปะสอง อืม ก็ไม่ต่าง แต่ว่าน้ำจิ้มหวานกว่าร้านร้านนั้น มีคนบอกว่ารสชาติเหมือนกันที่กรุงเทพไปกินที่ไหนก็ได้ทางนั้นนะ <laughs> ไม่ต้องตามมากินถึงที่วิเชียรบุรีนะจ๊ะ อันนี้คือ อีกหนึ่งเมนู ก็คือส้มตำ ปูปลาร้า เหมือน ตำไทยแต่ใส่ปลาร้า ก็คือ ไม่ต่างกันกับสาขาแรกนะจ๊ะไก่ย่างวิเชียรบุรีตะแปะสอง ซึ่ง เขาก็เคลมว่าเป็น ต้นตำรับนะจ๊ะ ไก่ย่างก็ อร่อยสมเหตุสมผลตาม สูตร อำเภอวิเชียรบุรีอยู่ แต่ว่า ก็มีแต่อีกแล้ว ไปที่ไหนก็มีแต่แต่ แต่ว่า <laughs> ส้มตำก็คือหวานตัดขามาก ส้มตำปูปลาร้าก็คือ ส้มตำไทยใส่ปลาร้า แล้วก็แช่เย็น แล้วก็เป็นสูตรของแม่ค้าถ้ามีสิบออเดอร์ก็คือตำรวมจ้ะส้มตำรวม ก็คือ ไม่มีไม่มีชิมไม่มีอะไรตำเสร็จก็ แจกจ่ายยังกะโลงทานจ้ะ ก็จบการรีวิวสำหรับ ไก่ย่างวิเชียรบุรีตะแปสองนะจ๊ะ แนะนำว่าไปกินตะแปหนึ่งอร่อยกว่า แต่ก็ไม่ค่อยต่างกันสักเท่าไหร่ แนะนำว่าไปกิน หากินไป สิบร้านก็กินไปทั้งสิบร้านก็ได้จะได้รู้ว่าส้มตำร้านไหนอร่อย กินแก้มกับ ไก่ย่างนะจ๊ะ จบการรีวิวแค่นี้บายบายไปแล้วสวัสดี
Okay. Yeah.